สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่หกร้อยสาม แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระบ้านๆ พระเดิมๆ พระเก็บพระสะสมมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดำรุ่นพิเศษ วัดบัวผันบางขุนเทียนกทม สภาพดี น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆ ไม่ว่าจะเหรียญไหนองค์ไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อดำรุ่นพิเศษ วัดบัวผันนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่คูณให้ลาภกฐินปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณคูณให้ลาภกฐินปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจำปา วัดสาลิโข จังหวัดนนทบุรี ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สภาพดี น่าเก็บ น่าบูชาค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจำปาวัดสาลิโข สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมกระไหลทองรุ่นหนึ่ง วัดช้างเผือก จังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อโค้ด สภาพสวย น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ วัดช้างเผือกเพชรบูรณ์นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพรหมกระไหลทองรุ่นหนึ่ง วัดช้างเผือกเพชรบูรณ์ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผลหลวงพ่อสำริดวัดเชิงหวายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ มีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผลหลวงพ่อสำริดสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ มีการใช้มาบ้างนะคะแต่ก็ยังถือว่าสภาพดีนะคะค่ะสำหรับเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธฉาย สระบุรีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะเหรียญนี้สวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธฉายสระบุรีสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจักรเพชรวัดดอนสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพใช้นะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นจักรนะคะด้านหลังด้านหน้าเป็นพระพรหมนะคะค่ะสำหรับเหรียญจักรเพชรวัดดอนสภาพใช้นะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเหรียญดีมีประสบการณ์ น่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ สำหรับหลวงพ่อแพรของเรานะคะเมตตาบารมีสูงนะคะค่ะสำหรับเหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรนะคะเหรียญดีมีประสบการณ์เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่บุญนาควัดหนองโป่งสระบุรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่บุญนาคนะคะ วัดหนองโป่งสระบุรีนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บน่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรหลังสมเด็จพุทธจารย์โตปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆเลยนะคะ เหรียญสวยนะคะสวยด้วยนะคะสำหรับเหรียญนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเพชรหลังสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเก่านะคะเก่ามากๆเลยนะคะที่สำคัญไม่ทราบที่นะคะสภาพใช้ค่ะ ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับเหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะเหรียญเก่าสมัยก่อนก็จะตื้นๆแบบนี้เลยนะคะเก่ามากๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มรุ่นสายสิญจน์ไหมจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆเลยนะคะถือว่าสวยเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ผิวเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจวนสายสิญจน์ไหมนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวสุรนารีวีรสตรีไทยหลังยันสมเด็จพระญาณสังวรรุ่นมหาราชปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญท้าวสุรนารีวีรสตรีไทยนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงพ่อทองวัดสำเภาเชยเนื้อเงินสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีนะคะด้านหลังเป็นหลวงพ่อทองนะคะ วัดสำเภาเชยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะหลังหลวงพ่อวัดสำเภาเชยนะคะสภาพดีเนื้อเงินเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรียญเก่าปีสองสี่กว่าๆเก่ามากสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เป็นเหรียญเก่าอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่ได้มาจากในบ้านเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูจังหวัดลพบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเป็นอีกหนึ่งหลวงพ่อนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูลพบุรีนะคะเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อพิงค์นะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อช้อยหลวงพ่อหมอแดงวัดมหาธาตุสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็สวยเดิมนะคะผิวเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อช้อยหลวงพ่อหมอแดงนะคะวัดมหาธาตุสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณวัดประชุมบูชาจังหวัดปราจีนบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รุ่นสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญยืนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ น่าใช้ทุกรุ่นนะคะสำหรับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะค่ะสำหรับเหรียญยืนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังหลวงปู่ทิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะใช้ดีนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะคะพุทธคุณสูงมากเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังมปล สภาพดีเหรียญดีมีประสบการณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะวันนี้นะคะจัดมาถึงสองเหรียญนะคะหลังพอปลทั้งสองเหรียญนะคะสภาพก็เดิมๆทั้งสองเหรียญนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลนะคะสภาพดีก็จะอยู่ที่เหรียญละสองร้อยค่ะเลือกได้นะคะหรือถ้าท่านใดต้องการสองเหรียญก็จัดเลยนะคะสี่ร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าครบหกรอบสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดิมๆเลยนะคะสวยมากนะคะค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าครบหกรอบสภาพสวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงรัชกาลที่เก้าปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชิน พิธีดีพิธีใหญ่น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สภาพดีนะคะเดิมๆเลยค่ะ เห็นไหมคะค่ะสำหรับเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินสภาพดีนะคะน่าเก็บน่าสะสมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังนะคะแหนบอยู่ครบไม่หักไม่หายนะคะสภาพเดิมๆค่ะค่ะสำหรับแหนบกระไหลทองหลวงพ่อฤาษีลิงดำสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเก่าเนื้อโลหะผสมขนาดสูงเกือบห้าเซนหน้าตักสองเซนเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์สำหรับองค์นี้นะคะกิ่งดังนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดทราบที่หรือรู้ก็จัดเลยนะคะในราคาเบาๆนะคะนี่ค่ะองค์ก็ค่อนข้างที่จะโตนิดนึงนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งนะคะเนื้อโลหะผสมนะคะเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อโลหะผสมนะคะ ฐานสูงตอกเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะคะเก่าไม่ทราบที่นะคะสำหรับขนาดนะคะความสูงตั้งแต่ฐานถึงเศียรหรือศีรษะท่านนะคะอยู่ที่สี่เซนนะคะสภาพก็สมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะเก่ามากเลยนะคะสภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีสัญลักษณ์บ่งบอกเลยนะคะมีตอกอ่าหรือว่าด้านหน้ามีตัวเลขหนึ่งหนึ่งแปดนะคะนี่ค่ะไม่ทราบที่นะคะแต่เก่านะคะค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อโลหะผสมฐานสูงนะคะตอกเลขหนึ่งหนึ่งแปดเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเนื้อโลหะผสมเก่าไม่ทราบที่ขนาดนะคะขนาดพอสมควรเลยนะคะฐานกว้าง สองจุดห้า เซนนะคะส่วนความสูงนะคะอยู่ที่สี่เซนนะคะนี่ค่ะฐานของท่านนะคะ สภาพใช้นะคะสำหรับองค์นี้นะคะไม่ทราบที่เลยนะคะรู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะเก่ามากนะคะนี่ค่ะถ้าท่านใดนะคะชอบเก็บชอบสะสมพระเก่าๆก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆจากทางช่องนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อเนื้อโลหะผสมเก่าไม่ทราบที่นะคะสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้ อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาสองหน้าเนื้อโลหะไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะก็ไม่ทราบที่นะคะเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะสองหน้าแบบนี้เลยนะคะถือว่าสวยเลยนะคะเดิมๆค่ะเห็นไหมคะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะองค์ไม่ค่อยใหญ่นะคะก็กำลังดีนะคะเป็นพระปิดตาสองหน้าแบบนี้เลยนะคะเก่าค่ะค่ะสำหรับพระปิดตาสองหน้าเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกระจายหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครบเก้าสิบเอ็ดปีเนื้อทองแดงรมดำใต้ถางตอกโค้ดสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะองค์นี้ก็เดิมๆเลยนะคะถือว่าสวยเดิมเลยก็ว่าได้นะคะด้านหลังนะคะด้านหลังองค์พระจะเขียนว่าหลวงพ่อหลิวนะคะเก้าสิบเอ็ดนะคะก็คือเก้าสิบเอ็ดปีอายุของท่านนะคะที่ใต้ฐานก็จะตอกโค้ดนะคะเห็นไหมคะ สวยนะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะถือว่าไม่ได้ใช้ก็ว่าได้เลยนะคะสำหรับองค์นี้กำลังดีกำลังน่ารักกำลังสวยเลยนะคะค่ะสำหรับพระสังกัจจายหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะสภาพดีสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดทะเลซุงนิยมศูนย์แปดบัวหก น่าเก็บน่าสะสมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะปี สองพันห้าร้อยแปด นะคะนิยมบัวหกนะคะค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดทะเลซุงนะคะนิยมบัวหกปีศูนย์แปดนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จ เก่าเนื้อจัดเนื้อแก่งนะคะไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะถ้าท่านใดรับไปนะคะก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะเลี่ยมเดิมเลี่ยมสวยแบบนี้มาเลยนะคะได้มาในบ้านก็มาแบบนี้เลยนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะเก่าๆไม่ทราบที่เนื้อจัดเนื้อแก่งนะคะเลี่ยมกรอบอย่างสวยอย่างดีพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จกวางเนื้อดินหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะด้านหลังนะคะก็จะเขียนวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เดิมๆเลยนะคะสวยเดิมนะคะสวยเดิมแบบนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือเลยนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จกวางนะคะเนื้อดินหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีนะคะพระสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระพุทธเนื้อชินตะกั่วนะคะเก่าเลี่ยมจับขอบเก่าพร้อมใช้นะคะไม่ทราบที่สภาพใช้มาบ้างนะคะสำหรับองค์นี้ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะ เลี่ยมจับขอบเก่าๆโบราณเลยนะคะเห็นไหมคะได้มาแบบนี้เลยนะคะสภาพใช้นะคะเป็นพระในบ้านเลยนะคะนี่ค่ะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะหรือถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระนะคะพระพุทธเนื้อชินตะกั่วนะคะเก่าเลี่ยมจับขอบพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหล่อเนื้อโลหะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะองค์นี้ก็เดิมๆนะคะด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อนหลวงพ่อแพรนะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะสภาพก็สมบูรณ์น่าใช้น่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะไม่ทราบปีสร้างสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่นะคะเก่ามากเลยนะคะสภาพใช้นะคะไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้นี่ค่ะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะรู้แต่ว่าเก่ามากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะค่ะสำหรับพระพุทธนะคะเนื้อผงขาวนะคะเก่าๆเดิมๆองค์นี้ไม่ทราบที่ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังแผ่นทองแดงปั๊มยันนะคะเลี่ยมเดิมๆจากวัดสภาพก็สวยเดิมนะคะนี่ค่ะด้านหลังเป็นแผ่นทองแดงปั๊มยันพศแล้วก็ชื่อวัดนะคะวัดโคสิตารามนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลี่ยมเดิมๆแบบนี้มาเลยนะคะสวยเดิมสวยมากนะคะค่ะสำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเลี่ยมสวยเลี่ยมเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่นหกหลังพระไตรปิฎกสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระเดิมเลยนะคะด้านหลังพระไตรปิฎกนะคะรุ่นหกนะคะสำหรับองค์นี้พระหนาพระสวยเลยนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระผงปากน้ำรุ่นหกพระไตรปิฎกนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะสัญลักษณ์ของเขาหรือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะลายสายรุ้งแบบนี้เลยนะคะสำหรับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะสวยมากนะคะน่าเก็บน่าใช้ค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้จะเป็นเครื่องรางของขลังนะคะก็จะเป็นตะกรุดเก่านะคะยาวสามนิ้วนะคะไส้ตะกั่วลงรักถักเชือกไม่ทราบที่นะคะสภาพก็มีการใช้มาบ้างนะคะเป็นไส้ตะกั่วนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ มีการใช้มาบ้างไม่ทราบที่นะคะรู้แต่ว่าเก่านะคะนี่ค่ะถ้าท่านใดต้องการรูปก็จัดเลยนะคะเก่าๆเดิมๆนะคะค่ะสำหรับตะกรุดเก่ายาวสามนิ้วไม่ทราบที่ไส้ตะกั่วนะคะลงรักถักเชือกสภาพใช้ดอกนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกลุ่มพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ